ภายใต้อ้อมกอดอันสดใสของดวงอาทิตย์สวนสาธารณะเต็มไปด้วยชีวิตชีวาด้วยพลังงานอันไร้ขอบเขตของเด็กๆที่กำลังเล่นกัน เสียงหัวเราะ ก้องกังวานไปบนท้องฟ้าสีเขียวขณะที่ลิลี่ ทอม แซม และเดซี่วิ่งแข่งกันอย่างมีความสุข เสียงตะโกนด้วยความตื่นเต้นของพวกเขาผสมผสานเข้ากับเสียงใบไม้เสียดสีกันอันแผ่วเบา เป็นซิมโฟนีแห่งความสุขของวัยเยาว์ จิตวิญญาณที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของพวกเขา วาดภาพความบริสุทธิ์ และความเป็นอิสระให้สดใส และจับภาพแก่นแท้ของวันอันสมบูรณ์แบบ ใต้ร่มเงาของต้นโอ๊กโบราณที่แผ่กว้าง เด็กๆกำลังเข้ามา กิ่งก้านของต้นไม้โบราณแผ่ขยาย ออกไปสร้างร่มเงาอันเย็นสบาย ลิลี่หยุดชะงัก ความสนใจของเธอถูกดึงดูดไปที่สิ่งผิดปกติบางอย่างในใบไม้ เธอยื่นมือออกไปสัมผัสใบไม้ ลิลี่ชี้ไปทางต้นโอ๊กโบราณ ซึ่งดูสง่างามและเหนือกาลเวลา ใบไม้ส่งเสียงกรอบแกรบราวกับเสียงกระซิบ เป็นเสียงซิมโฟนี แห่งความลับที่ล่องลอยตามสายลม เด็กๆ หันมองหน้ากัน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความประหลาดใจ ทั้งสองต่างมองกันราวกับเป็นข้อตกลงเงียบๆ ในการเปิดเผยความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้โบราณ ต้นโอ๊กยืนต้นราวกับเป็นผู้พิทักษ์ คอยปกป้องความลับจากอดีตกาล กิ่งก้านของต้นโอ๊กทอดยาวขึ้นไป บนฟ้าราวกับนิ้วมือที่บิดเบี้ยว ความอยากรู้ของเด็กๆเพิ่มมากขึ้น หัวใจของพวกเขาเต้นแรงด้วย ความตื่นเต้นที่ไม่รู้เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ต้นโอ๊กโบราณ ภายใต้สายตาที่เฝ้าระวังของต้นโอ๊กโบราณ ดวงตาของทอมเป็นประกายด้วยความซุกซนขณะที่เขากำลังเตรียมที่จะพูดตลก เขาเปล่งเสียงถามอย่างร่าเริงในความเงียบงัน พร้อมกับล้อเล่นกับต้นไม้สูงตระหง่าน ราวกับถูกปลุกให้ตื่นจากคำท้าทายของทอม ต้นโอ๊กโบราณก็ปล่อยลูกโอ๊กออกมาอย่างกระทันหัน ทำลายความสงบ ฝนตกหนักอย่างไม่คาดฝันทำให้ทอมและเด็กๆประหลาดใจ เด็กๆอ้าปากค้าง ใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจเป็นความกลัวเล็กน้อย ขณะที่ปฏิกิริยาตอบสนองตามธรรมชาติเกิดขึ้น น้ำตกของลูกโอ๊กสร้างช่วงเวลาของความประหลาดใจที่ร่วมกัน เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกันในประสบการณ์ร่วมกันของความประหลาดใจและความมหัศจรรย์ ใต้ต้นโอ๊กโบราณ ความคาดหวังของแซมยังคงหนักอึ้งขณะที่เขาเสนอคำถามใหม่ บางทีเราควรถามอย่างอื่นดีกว่า เดซี่ ลังเล ความไม่แน่นอนของเธอปรากฏชัด เมื่อเธอพิจารณาถึงการมีอยู่อันเงียบงันของต้นไม้ โอเค ฉันได้ยินตำนานจากคุณยายมา ลองถามดูสิ ด้วยความมุ่งมั่นที่เพิ่งค้นพบ เดซี่ก้าวเข้าไปใกล้ต้นโอ๊กโบราณ ต้นโอ๊กเก่าแก่ยังคงปรากฏอยู่ ความลับอันเก่าแก่ยังรอการเปิดเผย ใต้ต้นโอ๊กโบราณ กิ่งก้านของมันเต้นรำอย่างแผ่วเบาในสายลม เสียงกระซิบอันไพเราะแผ่วเบาจากลำต้นไม้โบราณ สร้างความตรึงใจให้กับเด็กๆ ใบหน้าของพวกเขาสว่างเสาด้วยความประหลาดใจ หลงไหลในปฏิกิริยาอันลึกลับของต้นโอ๊ก เด็กๆ ยืนรวมตัวกันแน่นขึ้นด้วยความมหัศจรรย์ของต้นโอ๊กโบราณ เมื่อเด็กๆออกมาจากห้องสมุด ใบหน้าของพวกเขาก็เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นในการค้นพบ โดยที่แขนของพวกเขาเต็มไปด้วยหนังสือและเอกสารพิมพ์ อากาศยามบ่ายที่สดชื่นพัดผ่านสวนสาธารณะ พร้อมนำกลิ่นของใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา ขณะที่ใบไม้เริ่มออกเดินทางตามความฝันตามตำนานท้องถิ่น การวิจัยของพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างสูงในการตระหนักรู้ถึงความลึกซึ้ง ต้นโอ๊กโบราณยืนนิ่งราวกับผู้พิทักษ์ที่เงียบงัน โดยมีรากของต้นโอ๊กสานเข้ากับโครงสร้างของประวัติศาสตร์เมือง พวกเขามารวมตัวกันรอบๆต้นโอ๊กโบราณ ซึ่งลำต้นขนาดใหญ่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงกาลเวลา ขณะที่พวกเขาพิจารณาความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในความสงบเงียบ และการเฝ้าระวังของมัน ใต้ต้นโอ๊กโบราณ ใบหน้าของเด็กๆ เปล่งประกายแสงแห่งการค้นพบ พวกเขาเดินวนรอบลำต้นที่ผุกร่อนของต้นไม้ มือของพวกเขาค่อยๆสำรวจเปลือกไม้โบราณของมัน คำสาบานศักดิ์สิทธิ์ก้องกังวานไปในอากาศ ผูกมัดพวกเขาไว้กับผู้พิทักษ์โบราณ เราสัญญาว่าจะปกป้องคุณและความลับทั้งหมดของคุณ คำสัญญาของพวกเขาหนักอึ้งราวกับเป็นโล่แห่งความมุ่งมั่นของวัยเยาว์ที่คอยปกป้องความลับเหนือกาลเวลาของต้นไม้ ภายใต้ท้องฟ้ากว้างใหญ่ ต้นโอ๊กเก่าแก่ยืนตระหง่านอย่างเงียบสงบ กิ่งก้านอันเก่าแก่ทอดยาวสู่สวรรค์ ชายหน้าตาเคร่งขรึมปรากฏตัวขึ้น การปรากฏตัวของเขาช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความสงบสุขเหนือกาลเวลาของต้นไม้ เขาสำรวจดินแดนด้วยการคำนวณที่เย็นชา ดวงตาของเขาวัดพื้นที่รอบๆต้นโอ๊กโบราณ เขาจินตนาการถึงอนาคตที่ต้นไม้ไม่ยืนต้นอยู่อีกต่อไป โดยมีพิมพ์เขียวอยู่ในมือด้วยสีหน้ามั่นคง สายตาของเขาจ้องมองไปที่ต้นโอ๊ก เผยให้เห็นแผนการที่คุกคามการดำรงอยู่ของมัน ในสวนสาธารณะที่มีชีวิตชีวา เสียงหัวเราะไร้กังวลของเด็กๆ ดังไปทั่วในอากาศ และเสียงตะโกนแห่งความสุขของพวกเขาสะท้อนก้องไปทั่วต้นไม้ ใกล้ๆกัน นักพัฒนาคนหนึ่งเดินอย่างมีจุดหมาย ชุดสูทสุดเท่ของเขา ตัดกันอย่างสิ้นเชิงกับบรรยากาศสนุกสนานในสวนสาธารณะ เด็กๆไม่รู้ถึงแผนการที่ใกล้เข้ามาของผู้พัฒนา เกมที่ไร้เดียงสาก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยเสียงหัวเราะของพวกเขาปะปนกับคำพูดอันเย็นชาของเขา โดยไม่ได้ตั้งใจ เสียงของผู้พัฒนาตัดผ่าน เสียงไร้เดียงสาของการเล่น ใช่ สวนสาธารณะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ การคำนวณอย่างเย็นชาของเขาถูกเปิดเผย ต้นโอ๊กเหรอ มันจะต้องโค่นลงแน่นอน ไม่มีทางอื่นนอกจากต้องสร้างศูนย์การค้า ใต้ต้นโอ๊กโบราณ เด็กๆมารวมตัวกัน ใบหน้าของพวกเขาแสดงถึงความกังวลร่วมกัน ขณะมองขึ้นไปบนกิ่งก้านที่โผล่พ้นขึ้นมา อากาศแตกกระจายด้วยความคาดหวังในขณะที่เด็กๆรวมตัวกัน โดยตั้งใจที่จะปกป้องต้นไม้ที่พวกเขารักจากอันตราย ความคิดต่างๆมากมายผุดขึ้นมาในยามค่ำคืน ขณะที่พวกเขาช่วยกันระดมความคิด โดยแต่ละข้อเสนอแนะได้รับแรงผลักดันจากความเชื่อมโยงอันลึก ซึ้งกับต้นโอ๊กโบราณ ใบหน้าอ่อนเยาว์ของพวกเขาที่ส่องสว่างด้วยแสงสลัว เผยให้เห็นถึงความกลัวและความมุ่งมั่นผสมผสานกัน ในขณะที่พวกเขาวางแผนการป้องกันตนเอง ในใจกลางยามค่ำคืน พวกมันยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียว เป็นกลุ่มผู้พิทักษ์ขนาดเล็กที่พร้อมจะรับมือกับสิ่งใด ก็ตามที่คุกคามต้นไม้อันเป็นที่รักของพวกเขา เด็กๆ รวมตัวกันด้านนอกศาลากลาง ดวงตาของพวกเขาสะท้อนถึงความกระตือรือร้นและความไม่แน่นอน ป้ายทำมือบรรจุอยู่อย่างแน่นหนา แต่ละป้ายเปรียบเสมือนประภาคารแห่งความหวัง เสียงกระซิบให้กำลังใจแพร่กระจายไปทั่วทั้งกลุ่ม ทั้งคู่ก้าวไปสู่ตัวอาคารที่เป็นแนวร่วมแห่งความมุ่งมั่นของเยาวชน ในศาลากลาง ผู้พัฒนานำเสนอแบบจำลองสถาปัตยกรรมของศูนย์การค้าแห่งใหม่ โดยชุดสูทที่ดูเนี้ยช่วยเน้นบุคลิกที่มั่นใจของเขา จอฉายขนาดใหญ่แสดงให้เห็นการออกแบบที่ทันสมัยของศูนย์การค้า ซึ่งเป็นสัญญาถึงอนาคตที่สดใส นักพัฒนาได้เน้นย้ำคุณสมบัติหลักอย่างกระตือรือร้น และวาดภาพภาพที่ชัดเจนของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่คาดการไว้ ชาวเมืองต่างตั้งใจฟัง โดยพวกเขามีใบหน้าที่หลากหลายวัย และภูมิหลัง สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของชุมชน ชาวเมืองบางส่วนพยักหน้าเห็นด้วย ท่าทางที่ไม่แสดงออกของพวกเขา แสดงถึงความรู้สึกมองโลกในแง่ดีเช่นเดียวกัน ความรู้สึกมองโลกในแง่ดีที่จับต้องได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง เมื่อข้อโต้แย้งของนักพัฒนานั้นได้รับการตอบรับอย่างลึก ซึ้งจากฝูงชน ในศาลากลาง ลิลี่เดินไปข้างหน้าด้วยประกายอันมุ่งมั่นในดวงตาของเธอ เสียงอันเร่าร้อนของเธอสะท้อนออกมา และทำให้ห้องโถงเต็มไปด้วยความหนักอึ้งของความเชื่อมั่นของเธอ ชาวเมืองต่างฟังอย่างตั้งใจ โดยมีสีหน้าแสดงถึงความอยากรู้และความกังวล ลิลี่ทอเรื่องราวของต้นโอ๊กโบราณและวาดภาพ ความสำคัญที่หยั่งรากลึกของมันอย่างชัดเจน ห้องโถงเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของตำนาน ต้นไม้โบราณกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่มีชีวิตของจิตวิญญาณของเมือง ภายใต้ร่มเงาของต้นโอ๊กโบราณที่แผ่กว้าง กลุ่มเด็กๆที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มือเล็กๆของพวกเขาประดิษฐ์ป้ายประท้วงอย่างพิถีพิถัน ป้ายต่างๆเต็มไปด้วยคำขวัญที่เรียกร้องให้ปกป้องต้นไม้ โดยแต่ละคำขวัญขับเคลื่อนด้วยความหลงใหลของเยาวชน เมื่อได้รับแรงดึงดูดจากความกระตือรือร้นของเด็กๆ เด็กๆและผู้ใหญ่คนอื่นๆก็เริ่มมารวมตัวกัน โดยการแสดงออกของพวกเขาสะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคี บรรยากาศคึกคักด้วยความคาดหวัง เสียงใบไม้เสียดสีกัน สอดคล้องกับความตื่นเต้นที่เพิ่มมากขึ้น ฝูงชนต่างร่วมมือกันทำภารกิจ และเตรียมพร้อมที่จะปกป้องต้นโอ๊กเก่าแก่แห่งนี้จากภัยคุกคามใดๆ สวนสาธารณะถูกทำลายเมื่อมีผู้พัฒนามาถึง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าการก่อสร้างกำลังจะเริ่มต้น อุปกรณ์หนักเคลื่อนตัวเข้ามาพร้อมเตรียมบุกโจมตี ภูมิประเทศอันเงียบสงบ เด็กๆและพันธมิตรผู้ใหญ่ของพวกเขาต่างยืนหยัดอย่างท้าทาย เหมือนเป็นโล่ที่มีชีวิตอยู่หน้าต้นไม้โบราณ มนุษย์สร้างสิ่งกีดขวางโดยประสานแขนเข้าด้วยกัน เพื่อต่อต้านเครื่องจักรที่เข้ามา ในสวนสาธารณะ ความตึงเครียดที่จับต้องได้แผ่ซ่านไปในอากาศเมื่อผู้ประท้วง และคนงานก่อสร้างเผชิญหน้ากัน นักพัฒนาเดินก้าวไปข้างหน้า ความพยายามในการให้เหตุผลปรากฏชัดบนใบหน้าของเขา เด็กๆยืนอยู่แถวหน้า ใบหน้าของพวกเขามั่นคง และไม่ยอมแพ้ ฝูงชนเฝ้าดู โดยมีทั้งความท้าทายและความหวังปะปน อยู่ในดวงตาขณะที่การเผชิญหน้ายังคงดำเนินต่อไป ทีมงานก่อสร้างยังคงไม่ลดละ การปรากฏตัวของพวกเขาเปรียบเสมือนกำแพงที่กั้น ระหว่างความกระตือรือร้นของผู้ประท้วง ธรรมชาติเป็นพยานของความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้น ต้นไม้ยืนสูงตระหง่านในฐานะ ผู้สังเกตการเงียบๆ ภายใต้ท้องฟ้าเปิด ต้นโอกเก่าแก่ยืนต้น รอคอยอย่างเงียบๆ กิ่งก้านเริ่มแกว่งไกวอย่างรุนแรง พื้นดินสั่นสะเทือน เมื่อเห็นรากไม้แทงทะลุพื้นดิน เกิดกำแพงกั้นธรรมชาติขึ้น ในสวนสาธารณะ ชาวเมืองต่างเฝ้าดูอย่างตะลึง เมื่อต้นไม้โบราณตอบสนองต่อการป้องกันที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นของเด็กๆ ใบไม้ของต้นไม้ส่งเสียงกรอบแกรบเพื่อแสดงความเห็นพ้อง ยืนยันคำวิงวอนของเด็กๆ และจุดประกายให้เกิดความเข้าใจกันในหมู่ผู้ใหญ่ คลื่นแห่งการรับรู้แผ่ซ่านไปในฝูงชน ขณะที่ชาวเมืองในที่สุดก็เข้าใจความจริง ในคำพูดอันเร่าร้อนของเด็กๆ ชาวเมืองได้รับกำลังใจจากความมุ่งมั่นของเด็กๆ และรวมพลังกันยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขาและต้นไม้ เป็นแนวร่วมที่เป็นหนึ่งเดียว ใต้ต้นโอ๊กโบราณ แสงแดดเต้นรำ และทอดเงาลงบนใบหน้าของผู้ที่รอคอย มิสเตอร์เฮนเดอร์สัน ชายผู้มีฝีมือการตัดเย็บที่เฉียบคม กำลังสำรวจฝูงชนที่เต็มไปด้วยความหวัง ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เขาสังเกตความหลงใหล ความทุ่มเทอย่างไม่ลดละของพวกเขาต่อหัวใจของสวนสาธารณะที่พวกเขารัก น้ำหนักแห่งความปรารถนาร่วมกันของพวกเขากดทับเขาราวกับเป็นภาระที่มองเห็นได้ ความเข้าใจปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา เมื่อเขาเปลี่ยนใจตามคำวิงวอนจากใจจริงของพวกเขา รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏบนริมฝีปากของเขาขณะที่นายเฮนเดอร์สันประกาศว่า โอเค โอเค คุณชนะ เราจะแก้ไขแผน ต้นโอ๊กยังคงอยู่ สวนสาธารณะยังคงอยู่ ใต้ต้นโอ๊กโบราณ เด็กๆเฉลิมฉลอง ขณะที่เสียงหัวเราะของพวกเขาก้องไปในอากาศ พวกเขาโอบกอดกัน ใบหน้าของพวกเขาเปี่ยมไปด้วยความสุข ชาวเมืองปรบมือแสดงความยินดีด้วยสีหน้าภูมิใจ ต้นโอ๊กเก่าแก่ยืนนิ่งเป็นพยานแห่งชัยชนะอันเงียบงัน โดยมีกิ่งก้านที่ทอดยาวสู่ท้องฟ้า ต้นโอ๊กโบราณตั้งตระหง่านอยู่ภายใต้แสงสีทอง เสมือนประภาคารแห่งความอบอุ่นและความยืดหยุ่น ใบไม้กระซิบความลับในขณะที่มันเต้นรำในสายลมอ่อนโยน เสียงกรอบแกรบอันนุ่มนวลเป็นเสมือนซิมโฟนีแห่งความกตัญญู แสงแดดส่องผ่านเรือนยอดไม้ ทำให้เกิดเงาที่พลิ้วไหว และระยิบระยับ อากาศพลุกพล่านไปด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น ต้นไม้ดูเหมือนหายใจด้วยชีวิตและภูมิปัญญาโบราณ ใต้ต้นโอ๊กโบราณ แสงแดดรำไรผ่านใบไม้ ทำให้เกิดเงาอันน่าเล่น เด็กๆมารวมตัวกัน เสียงของพวกเขาทอเรื่องราวต่างๆ รอบๆยามอันเงียบงัน มือเล็กๆของพวกเขา ผู้พิทักษ์ที่อ่อนโยน คอยปกป้องมรดของต้นไม้ พวกเขาดูแล มันเพื่อให้แน่ใจว่ามันคงอยู่ต่อไปสำหรับคนรุ่นต่อไป ใต้ต้นโอ๊กโบราณ ลิลลี่ ทอม แซม และเดซี่ กลับมาพบกันอีกครั้ง โดยอาบแสงแดดแห่งความทรงจำ เสียงของลิลลี่สะท้อนถึงความคิดถึง นานมากแล้ว ฉันยังจำการผจญภัยในวัยเด็กของเราที่นี่ได้ทั้งหมด ทอมเล่าถึงความหลังด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้ว ต้นไม้ต้นนี้มองเห็นทุกอย่าง จำได้ไหม ตอนที่เราคิดว่ามันพูดได้ แซมเสริมด้วยเสียงหัวเราะ และบทเรียนทั้งหมดที่เราได้รับจากเหตุการณ์นี้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกัน และแบ่งปันขนมกัน ต้นโอ๊กเก่า แก่ยืนตระหง่านเป็นเครื่องพิสูจน์ ถึงความแข็งแกร่ง และภูมิปัญญาที่ยั่งยืนของธรรมชาติ แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านใบไม้และทอดเงาเป็นดวงดวง ลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง ต้นไม้ทำหน้าที่เป็นสถานที่พบปะ สัญลักษณ์แห่งความสามัคคี และจิตวิญญาณแห่งชุมชน มรดนี้สร้างแรงบันดาลใจ ให้คนรุ่นต่อไปปกป้องสิ่งแวดล้อม และรักษาสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพ ต้นโอ๊กเก่าแก่ยังคงเป็นประภาคารแห่งความหวังและความยืดหยุ่น โดยมีรากหยั่งลึกลงในดิน